Supreme Update สนับสนุนโดย สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับ Supreme Update ได้เวลาดวลเพลงตบกันอีกครั้งสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกหลังจากหยุดพักเลกไปนานเกือบ 2 เดือนเต็ม โดยนัดเปิดสนามเลกที่ 2 Supreme ชลบุรีอีเทคมีคิวเฝ้าบ้านรับการมาเยือนของคู่ปรับสำคัญนครราชสีมาในวันเสาร์ที่ 23 มกราคมนี้ ความพร้อมล่าสุดโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนเก่งยังคุมลูกทีมลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคม แต่สัปดาห์นี้เป็นการซ้อมแบบครบทีมครั้งแรกเนื่องจากนักกีฬาบางส่วนติดภารกิจรับใช้ต้นสังกัดในกีฬามหาวิทยาลัยที่จังหวัดอุบลราชธานี ไฮไลท์สำคัญในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนลงดวลกับสาวโคราชคือการเข้ามาของมาเซียฟูซิเกอร์นักตบมากประสบการณ์ชาวบราซิลที่เป็นตัวตายตัวแทนของดีดีแฮริสันบอลสั้นตัวเก่งซึ่งขอยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสภาพร่างกาย โดยทางมาเรียเดินทางมาถึงเมืองไทยตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาและลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในสัปดาห์นี้
เลกที่ 2 นี้ก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ 23 มกราคมนะครับวันเสาร์ซึ่งทีมสุพรีมชลบุรีอีเทคเราเจอกับทีมนครราชสีมานะครับก็คิดว่า เราคงไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าในการแข่งขันในเลกแรกเราแพ้เข้ามาเราก็ต้องพยายามแก้ตัวนะครับขอให้เรากลับมาชนะเขาในเลกที่ 2 แล้วก็ในบ้านด้วยนะครับส่วนในเลกที่2เนี่ยเรามีตัวใหม่มาเพิ่มซึ่งตรงนี้ก็มาแทนดีๆนะครับก็คือ มาเซียนะครับเป็นชาวบราซิลนะครับบราซิเลียนเขาเพิ่งเดินทาง มาถึงไม่กี่วันนะครับก็ทำให้ต้องปรับในเรื่องของร่างกายอันที่ 1 อันที่ 2 ปรับกับทีมอันที่ 3 ปรับกับเพื่อนร่วมทีมตรงนี้เป็นสิ่งที่เราก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าเขาจะสามารถปรับตัวได้เร็วขนาดไหนซึ่งมาแทนดีๆนะครับแต่เราก็คงต้องเตรียมนักกีฬาของเราไว้นะครับก็คือฟ้าสัสวิมลนะครับแนนแล้วก็เหมียวนะครับทั้ง3คนก็เตรียมไว้เพื่อจะทดแทนเขานะครับถ้าเกิดเขาเล่นไม่ได้นะครับคงต้องดูอีกวัน2วันนะครับว่าจะเขาสามารถปรับได้เร็วไหมถ้าเร็วเราก็คงเอาลงเลยนะครับแต่ถ้าดูแล้วโอกาสที่เขาทำ point ได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็อาจจะต้องเอาคนไทยลงนะครับ3คนให้แฟนคลับนะครับแล้ว คนดูที่ เชียร์นะครับทีมสุพรีมนะครับก็มาเชียร์พวกเราแล้วก็ส่งกำลัง นะครับ แรงเชียร์แรงใจมาให้พวกเราเยอะๆนะครับเพื่อให้ทีมเราเนี่ย สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับขอบคุณครับ
เชื่อเหลือเกินว่าเหล่าสาวกสุพรีมชลบุรีอีเทคน่าจะรอชมผลงานของมาเซียกันอย่างใจจดใจจ่อแล้วมาดูกันครับว่าสาวบราซิลคนนี้จะช่วยพาสุพรีมชลบุรีอีเทคเอาชนะสาวโคราชได้สำเร็จหรือไม่สวัสดี
นี่วันแรก ก็เหลือ
Supreme Update สนับสนุนโดย